คือมันเป็นอย่างนี้ เรื่องราวที่เราจะทำเนี่ย ผมจะสร้างต่อเรื่องที่เราทำก็คือจากใจคนลาว จะสร้างต่อ หนังเรื่องกตัญญู เพราะจะสร้างต่อจากเหตุการณ์นี้ที่เราทำที่สร้างต่อก็คือหมายถึงว่าเอ่อสิมีหลายรสชาติก็สิมีทั้งเอ่อตลก มีทั้งฮ้องไห้มีทั้งมีทั้งผี มีทั้งหยังให้มีครบรสอยู่ในหัน
อืมใครเป็นผี
อ่ามีครบรสอยู่ในหันวันต่อไป
เมื่อไหร่ก็อยากจะพูด
แล้วประเทศนี้เนี่ย ในตัวแสดงเขาเนี่ยครบปะละตอนนี้มันครบแหละตัวแสดงเรามีครบ
ครบเลยสิ เท่าเท่าชลาก็ครบใช่ไหม
ครบเบิดละ
ยางคือบ่เท่าชลายางกุจุกุจุกุจุ
อยากให้มี หมอลำก่อนย้อนยุคน้ำกับเสียพี่ไรบ้านเป็นหมอลำก่อน
เออที่หนึ่งเลยค่ะ
ไม่ตัวนั้นเก็บไว้ดีๆ
เออไม่มีอยู่ไม่มีอยู่
ไม่ของขลังนี่ของหลวงปู่เนี่ย
เจล่ำครูกับพ่อใหญ่หวัง
แดนเซอร์มีอยู่ด้า
อ่า
อ่าพ่อใหญ่หวังเราหมอลำคือกันเด้
ผู้ใดสิเป็นหมอแคน
อ่าแต่ว่าตอนนี้ขาดแค่หมอแค้นไผที่เป่าแค้นได้นั่น
นี่แหละ
หมอแค้นกับแต่พอจิตพงศ์
อ๋อหมอแคนบ่ยากดอกเดี๋ยวคันฮอดมื้อมาเดี๋ยวไปหาก็ได้
เราสิมีเวลาเฮ็ดของเฮาบ่
อืม
ดอก
อืมอืม
โอ้ยนี่นี่อยู่ทีมเพิ่นนี่หมอแค้นนี่บ่น่ะ
หา
คือหมายถึงว่าเราจะสร้างที่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านนั่นแหละที่เราที่เราทำ แม่ฟ้าหลวงเรานี่แหละ
ไปใจอยู่บุญคือเก่า
แม่
ถ่ายอยู่หนุ่มคือเก่า
ถ่ายอยู่แต่เราจะถ่ายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ่า
เราจะถ่ายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะทำตัวให้ว่างได้ไหมล่ะทุกคนว่างได้ไหมล่ะ
เสาร์อาทิตย์ไหนคะ
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์ต่อไปนี้
ก็
ว่างไหมคะ
คือจะสร้างจะทำจนจบบ่น่าจะเกินบ่น่าจะเกินสามอาทิตย์อ่ะสามเสาร์สามอาทิตย์ให้จบเรื่อง
ค่ะ ค่ะเสาร์เดือน
อืม
เดือนหน้านี่ใช่ไหม
แม่มันจะเริ่มต้นเดือนหน้า
โอ้ยให้พี่เหินเข้าด้วยหน่อยเด้อพี่เหินมาวันที่สิบเอ็ดพอดีเลย
เออถ้าพี่เฮิร์นมากก็จะเป็นพระเอกอ่า
ให้พี่เหินเหินฟ้าลูกไส้
อ่า
ใครเป็นนางเอก
เป็นพระเอกนางเอกก็ให้พี่ปาดเป็นก็ได้ให้พี่ไอก็ได้ไม่ยาก
อืม
หนูเป็นหยัง
บางอย่าง
เป็นนางยักษ์ตัวเนาะ
เอาหนูเป็นลิง
อีหลาเป็นตัวโจก
การเล่นเป็นลิงอันดิ
โอ้
โตมันกินบักพร้าวเหรอ
ย
อีหลาเป็นตัวโจก
หนูต้อง
ก็คือเราจะวางตัวเลยนะเขาสิวางตัวผู้ใหญ่บ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่า
อ่า
อ่าผู้ใหญ่บ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่า
ไปเป็นผีมาหลอกธิดา
ยายปนยายบนก็ให้เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าบ่ให้บ่ให้ซื้อว่าบนแต่ซื้อว่าสี
เอา
ยายสี
อ่าอ่าให้มีหอมอ่า
แย่หาซะ
นะ
ไปหา
บ่สิเอาสียังวะ ก็คือหมายถึงว่าสิมีหมอสูตรหมอหยังอย่างดีนะ อ่าหมอสูตรหมอหมอโป้ขวัญอันผ้าขวัญที่เดินทาง
สีสี
อ่าผู้บ่าวผู้สาวที่เดินทางไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยนะหมอสูตรก็ <coughs> สี สี ว่าแต่ ยายสีกำลังล้างถ้วยอยู่ กำลังล้างถ้วยอยู่ฟาดขึ้นมาเลยว่าแต่ไป
เรียนเลยเนาะ
เออปังลงใส่หนีใส่ผ้าขวัญเนี่ยว่าแต่ไปแตกตึ้มขึ้น ยืนขึ้นยายสีก็ได้
โอ้ย
อิหยังก็มีแต่สีอิหยังก็มีแต่สีนี่นะ
บ่ย่างขึ้นบันไดเฮียนมาดึกขึ้นซ่านนะ
อ่า
เออแต่สีแต่สียังไม่แต่สีย่างขึ้นมาเอ้าสูตรกวนยี่ตีโทษเด้อค่ะโทษเด้อถือจานแล้วก็กลับลงมาล้างจานต่อก่อน
คือให้มันมีทุกรสชาตินะให้มีทุกรสชาติ
มันได้มวนน้ำ
เออ ให้มี ไปเบิ่งหนังกลางคืนเห็นผีผีหลอกกระย่านเจ้าของเองตัวกันหลอกกันซื่อๆนะ
โอ้
แบบ
ย
เอา
ย้อนยุคแบบสมัยก่อน
เอาเล่นแบบย้อนยุคสมัยตะกี้เป่าแค้นจีบสาวน้ำเฮีย
อืม อ่านั่นล่ะประมาณนั้น
เขียนฝ้าย
นนะ
ว่าแต่ไป
เขียนฝ้ายใต้ขี้เกียจ
อันนี้ก็เป็น
เออมีการเขียนถุงเขียนฝ่ายอย่างนั้นมาแหละให้มีประมาณนั้น ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็สิให้ให้มีผู้ซอยคนหนึ่ง อาจจะเป็นตะหวังก็ได้ผู้ซอย เป็นผู้ซอยแล้วเป็นหมอลำนำ เออผู้ซอยก็สิกับผู้ใหญ่บ้านก็ บ่เคยโดนๆบ่เคยเข้าไปเมืองจักเทื่อนะเขาตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านไหม เออ มาในผู้ใหญ่บ้านเข้าไปในเมืองจูงจักรยานนำก้นกันเนอะกับผู้ซอยอ่าจักรยานมาต่อไป ต้องหาจักรยานเก่าๆมาได้ฟิลิปไปหาซื้อใช้จักคันวะ
มีมีร้านขายของมือสองญี่ปุ่น
มีมันบ่เออนั่นแหละ
จักรยานห่างเนี่ย
เจ้าบอก
จูงน้ำก้นกัน
จักรยานบักอีเปกใหญ่เห็นบ่
แม่นมีเบรกไง
เปกใหญ่มันมันมีแต่เขาจะขายบ่
แบบไหนแบบของญี่ปุ่นอ่ะ
บ่ขายกับเซามา
แบบของญี่ปุ่นเยอะ
แม่น
เซามาก็ได้
ยุบปั๊มน้ำยุบปั๊มน้ำมันบ้านมาคา
อันอันที่มันไอที่มันมี
ของแท้เลย
เหล็กอยู่ตรงกลางๆข้างนั่นเหรอ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นแต่
มีอยู่บ้านขั้นหนึ่งอ่ะ
นั่นดิ
อืม
แต่ว่าต้องเอาไปซ่อมยาง
บ่เป็นหยังบ่ได้ขี่เอาไปจูง
โอ้ย
จูงเขาฉากซื่อๆเออเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ก็
ได้เลยได้เลยถ้าอย่างนั้น
อีเปกเราตะแกรงทั้งใต้ใหญ่
ขี่รถบ่เป็น
มีคันหนึ่งอยู่บ้าน
เห็นบ่
เออ
มาคาอยู่ปั๊มน้ำมัน
ที่ผู้เฒ่าเก่าใส่กระย่างไก่เห็นไหม
หูเลย สอนข้างหลัง
แต่แต่มันเป็นเหมือนรถรถที่เขาเจ้าขายปลาหมึกย่างไหม
ที่ที่
ที่มันจะเป็นขั้นใหญ่ๆแบบนี้แหละเราก็มีรถแบบโบราณเราก็มีขั้นเด็กอยู่ตรงกลางแล้วเป็นเบาะ
อ่า อ่า
เป็นเบาะนั่ง
อ่า
คนปั่นแล้วก็เป็นข้างหลังก็เป็นคนนั่งซ้อนท้าย
อ่า ตะแกรงเออเออนั่นล่ะได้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 
อ่า
สีแดงด้วย แล้วแล้วข้างหน้ารถจักรยานก็จะมีตะกร้า
อืมอืม
ตะกร้าเป็นกล่องอ่ะ
อืมอืมได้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 
เพราะว่า เพราะว่ารถคันนั้นเป็นรถที่ไอ้พ่วงขายปลาหมึก
อืม
เราพอดีนั่นอ่ะน้องเขาก็เลยให้ไอ้ศูนย์มา
นั่นแหละ
ใช้ได้อะคันนั้นอ่ะ
คือแต่ละฉากแต่ละอันนี้เฮาสิเดี๋ยวสิเขียนบทขึ้นให้ คำเว้าเฮาไปคิดด้นสดเลยก็ได้
แต่ให้รู้ว่าโครงเรื่องจะเป็นแบบนี้
แต่รู้ว่าโครงเรื่องมันสิเป็นประมาณจังซั่นมันต่อไปโครงเรื่องมันน่ะสิเป็นประมาณจังซั่น
แต่บัดนี้แนวเขาสิได้เตรียมคือ ผ้าถุง สมัยแบบสีอะแบบสมัยเก่าๆจังหน่อย
สมัยโบราณนะ
แบบ
สินไล่ดอกไม้ไล่ผีเสื้อไล่หยังสินะเขาสิหาใส่มีบ่
อ๋อ
ของสมัย
ไปอยู่ร้านค้าคุณแล้ว
ย้อนยุค ย้อนยุคสมัย ประมาณสี่สิบปีขึ้นหลัง
ว่านี่ข่อยว่าก็เด็กใหม่มื้อนี้มันเล่นสองคนข่อยถูกลูกหลงข่อยได้ว่าข่อยบ่เล่นน้ำ
สินก็สิเป็นสินมีตีนมีหยังก็ได้แล้วว่าที่เขาเจ้า
แม่นสินมีติด
สินมีตีนก็ได้
สินผู้เฒ่าสินมีที่เขาเจ้าใส่
มันเอิ้นว่าสินหยังสินตะลอง
สิอ่า
สินตะลอง
สินสลงเหมือนของภาค
สินตะลอง
สิน
ใต้
คือคือจังซี่แล้วว่าล่ะสินผู้เฒ่าใส่สมัยอันยายมันใส่ตะกี้น่ะ
ตะลอง สินตะลอง
อืม
มีฮอดไม้นี่หำหมดเด้อ
โอ้
เป่าแค่มาเล่นสาวนั่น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 บัดนี้เขา
อ่ะ กับแกล้มบ่
บ่แล้ว ไม่ไผบ้านลำใหญ่ๆเนาะจูไฟกลางคืนเนาะ มันนุ่งผ้าสโลงบ่ล่ะ
แต่ว่าต้องเบิ่งเฮียนดีๆเด้อเฮียนเบิ่งสิเบิ่งแล้วคือจะเป็นตาเป็นตาพ่อรู้อยู่ดิพี่ผู้
แต่เพิ่นเพิ่นอนุญาตให้เฮาไปใส่
นะบ่เป็นหยัง
อันไปเคย
ตัว
บ่แล้วเขาบ่เขาบ่เขาบ่เฮ็ดเขาเฮ็ด
ไปขอไปแล้วนะเขาจะบอกว่าถ่ายได้เลย
เราถ่ายกลางวันแต่ทำให้เป็นกลางคืน ถ่ายกลางเว้นแต่ว่าให้ได้เป็นกลางคืน
เขาเขาปรับปรับได้
ยอมเอา
ยอมเอาไม่เอาหรอก
เราก็ไปแต่งคุณก็ได้นะคะ
โอ้ยเก่งแท้ ภาษาเก่า
ได้บ่
อะไรคะ บอกพอไปไม่ได้ ตัวใครตัวมันแล้วเป็นไง
อืม
ขออันขอชุมชนแล้วเขาเจ้าให้ถ่ายได้เลย
อืม
ขอแค่ให้ลงสถานที่แบบสนับสนุนเขาเจ้า
อืมก็เป็นการเผย
กลับไม่เข้าไปถ่าย ไม่เข้าไปในเขตพระธาตุยาคูถ้าเข้าเขตพระธาตุยาคูต้องขอกรมศิลป์แต่เขาก็อนุญาตอยู่
เพราะว่ามันเป็นต้องขอกรมศิลป์เขา เราต้องเฮ็ดเรื่องขอ
ตรงหมู่นี้ต้องมีเรื่องขอ
ต้องเฮ็ดหนังสือไปขอ แล้วการชำระค่าธรรมเนียม
เขาก็บ่แย่เฮ็ดเรื่องขอไว้เพราะว่าย่ำพระเอกนางเอกเข้าไป
สัญญาฮักอิหยังกัน
สัญญาหากันก็เฮ็ดก็ไปเฮ็ดอยู่ในหั่นล่ะ
เออมันก็จะต้องมีฉากหยังก็ขอไว้
อืม
แม่ค่ะ
เพื่อเข้ากับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
อืม
เอาเอาสิพี่เอาสิพี่หมูนั่นตัวมาเป็น
แหล่งท่องเที่ยว ของของบ้านเฮา
เออสิ
พระเอกนะ
นำ
สิพี่กับไอแดงอ่ะสิขึ้นมาฮอดไทยวันที่สิบแปด ไอ้วันที่แปด ใส่เสียงเสร็จงานที่ดาลาวกับสิทธิ์พี่ก็น่าจะวันที่แปดแล้วก็ เสาร์อาทิตย์ถัดไปอ่ะมันจะตรงสิบห้าสิบหกนั่นแหละเราจะได้เริ่มถ่ายกันตอนนั้น
เออ
น่ารักจังเลย
ถ้าแม่นนักแสดงเฮ้าบ่หลุดหัวเราะเพราะหนังเรื่องนี้จะต
มือเดียวก็แล้ว
จะตลกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเศร้าแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ข่อยใส่เอาเสาร์อาทิตย์ข่อยใส่ให้แล้วเลย
สองมือจบเรื่อง
ถ้าทุกคนโอเค
มันมันจะเป็นหนังสั้นยาวแค่สี่สิบห้านาที
ไปละผู้หนึ่งคันฉากเสาๆแล้วข่อยไปเล่น
โอเค พี่พี่
ข่อยเล่นบ่ได้ฉากเสา
เออ
เป็นหยังสิหัวบ่
เสาร์อาทิตย์ที่
หัวอย่างเดียว
สิบห้าสิบหกค่ะ
สิบห้าสิบหก
ให้ให้เตรียมชุดไว้ คนละสอง
ครับสินสิน
เอ่อสินสองพื้นกับเสือสองพื้นเนี่ยแหละค่ะ
สินกับเสื้อ
เสียเสียมากระแรงได้ปะ
ได้
ได้
เสียมากระแรงได้
นี่เสือแบบแยกบนไส้อยู่นี่ก็ได้เนี่ย
เสียมากระแรงได้ไทยข่อยมีสี่ตัว
โอ้ย จะให้ยายเพชรใส่อยู่บ่ กะสิบ่อึ้งลืงอยู่ติ
เอาใส่เอาใส่ในชุดเลย
โอ้ยสิบ่อึ้งลืงอยู่ติ
คุณยายเพชรนี่ไปไปหาซื้อทองปลอมมาไว้
เอ
เครื่องประดับนะ
อ ต้องปลอม
ให้เป็นให้เป็นเจ๊แง่บ่
เป็นไม่รู้นะ
อ่า ไปเป็น
เป็นอาเจ
ไปเป็นผู้มาตัวหมู่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
โอ้ยเอาเส้นละสิบบาทเลย
อืม
อันนี้อย่างนี้เลย
ยายอยู่โคราชคนไหน คนสาว
เจ
สาวหลอกตีดักแด้
อ่า
สาวหลอกถ่ายคลิป
ยาสูบ
ลอง
ถ่ายคลิปเพิ่นมาสาวหลอก
อันวันนี้อุปกรณ์เฮากับยืมบ้านโคกลางแนวอิ่วไฟเข็นไฟ
บ่ยากดอกอันนี้
เอาจากหันบักไฟบักหยัง
ยืมผู้เฒ่ามานำก็ได้บ่ยาก
แล้วก็ยืมเพราะว่าบอกพยาบริบือแล้วยืมผู้เฒ่าไปหาคน
ผู้เฒ่าก็สิยืมไว้ล่ะบ่ยาก
เป็นก็รอ
ฉากนี้มีพาบ่เอาพายืมพามาแสดงนั่ง
หาพระบ่ยากดอก
ยืมพามานั่งพร้อม
บอจะเอาพระฤาษีเอา
พระบ่พ่อกู้เด้
เจ้าคิดได้
สิบอกพ่อโก้วันนี้นะ
บอกพ่อก่อเป็นพระให้มันบ่
เดี๋ยวอย่าเป่าเด้อรู้รู้ถามว่าว่ากับพ่อโก้ฮะเด้
ภาษีเกต
เอาเลย
เอา
พระพระนี่สิได้จากไส
ตอนนี้เขาได้สรุปเรื่องได้แล้วเนาะว่าหนังเรื่องนี้มันสิมีผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
มีแม่ผู้ใหญ่บ้านมีพระเอกนางเอกแล้วก็มีพระแต่ว่าปัญหาคือเฮาสิเล่นเป็นพระมันต้องได้โกนหัวเฮาสิไปเอาไส
อย่าขาดพระแล้วพระ
พ่อกู้เด้
ผู้ใดเกาะ
พ่อกู้
แม่
พ่อโก้ได้
พ่อกู้พ่อกู้ไม่เตือนนะ
พ่อโก้ไม่เตือน
แม่
พ่อพี่ไอ้นั่นติ
แม่
ไม่ได้โกนหัวยากมานะ
ของแท้เลยมั้งลูก
พ่อพี่ไอ้
ไม่ได้โกนหัวยากเลย
ของแท้
กดไว้อ่ะกดมาเรียบร้อย
ยืนจะมาคุ้มพระกับพ่อตัวไหน
โอ้ยเนาะ หลานจะคือพ่อเนี่ยยายเพชรเราคือบ่ออกเอาจะมาแล้ว ยายเพชรเราคือบ่ออกเด้อนี่
เอ้ามีมีคนเดียว
วันนี้เราจะทำแบบว่าเรื่องนี้เราจะทำสำนึก ในพระคุณพ่อแม่ ในพระคุณของในหลวง ในพระคุณขององค์พระราชินี เขาเทียดแบบว่า ก็เลยตั้งชื่อว่ากตัญญูไง กตัญญูมีอะไรบ้าง
ผู้ใดให้ตีเติมได้ได้
นะ ไปทำอ่าเป็นอย่างที่ทางไทยชื่อกตัญญู
ให้ตีม
พอมันที่มีคนหนึ่งที่ซัวแห้ง รักนั่นอันนี้เอ่อของพ่อของแม่ไปขายขายจังนี้นะติดบานติดยางนี่นะ อย่างที่ดาเล่าอะซัว
อีร้อยแล้วอีร้อยแล้วตัวเก่ง
แต่ที่เป็นที่ดาเล่า
ตัวเก่งอีร้อยแล้ว